สวัสดีครับพบกับนานาเกษตรนะครับผม วันนี้นานาเกษตรนะครับจะพามาชมต้นเสียบยอดน้อยหน่าเนเวอร์อิสราเอลนะฮะ คือผมได้เสียบไว้แล้วแหละครับแล้วก็อบไว้สักประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็ ทิ้งไว้น่าจะ เกือบเดือนนะครับ ยอดก็ได้พุ่งมาสวยๆอย่างนี้นะฮะ นี่ เอาไปสามารถเอาไปปลูกได้เลยนะครับ ตอนนี้ยอดเสียบยอดอ่อนนะครับผม ก็คือรอดแน่นอนแล้วฮะ ตอเป็นตอพื้นบ้านนะฮะ ตอไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับผมตอนะจะไม่ค่อยใหญ่ นะผมจะพุ่งดีนะฮะเพราะว่าทำตอเนี่ยผมนิยมใช้ ตอไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ารากเขายังไม่สุดไง นะครับผมแล้วก็เอาไปปลูกเนี่ย พุ่งดีแล้วก็ตอโตไวนะครับ แต่ถ้าเอาต้นใหญ่ไปมันก็ดีครับต้นใหญ่นี่ก็ คือต้องบอกว่าจะเอามาทำตอได้เนี่ยต้นใหญ่เนี่ยต้องตัดรากมานะครับ ตัดรากรากเขาจะออกตรงเนี้ยเวลาเพาะ แล้วก็ตัดรากมาแล้วก็มาเสียบใช่ไหมครับผมมันก็จะใช้เวลาโตนิดนึงแต่ตัวนี้รากรากไม่ออกข้างนอกนะฮะ รากไม่ก็เลยมาเสียบนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ ติดต่อเข้ามานะฮะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไลน์ไว้เบอร์โทรแล้วก็ไลน์ไว้นะใต้คลิปนะ ผมส่งให้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับไซส์นี้นะ ไซส์ใหญ่สูงมากเลยนะแต่แต่ไม่ใหญ่หรอกแต่สูงพร้อมที่จะพุ่งนะฮะ ดูดิ ถ้าวัดจากโคนตรงนี้ หรือวัดจากยอดเสียบนี่ก็ประมาณสักฟุตหนึ่งครับ ก็ มันก็จะมีคะไซส์กันไปนะแต่รับประกันทุกต้นนะฮะติดติดทุกต้นแล้วก็ พุ่งทุกต้นนั่นแหละ ผมแกะไอ้ตัวเชือกออกแล้ว นะฮะ ตัวนี้ก็จะสวยหน่อยนะครับผม น้อยหน่าเนเวอร์อิสราเอลนะฮะต้นเสียบยอดหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าส่งแปดสิบบาท ค่าส่งแปดสิบบาทเนี่ยใส่ได้สองต้นนะฮะสองต้น คือตัวเนี้ยถ้าสมมตินะซื้อสองต้นก็สองร้อยใช่ไหม สองต้นก็สองร้อยค่าส่งแปดสิบบาทก็สองร้อยแปดสิบบาทนะครับค่าส่งแปดสิบบาทคือใส่ได้สองต้นถ้าเกินไปนั้นก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็มาคุยกันนะครับอยากจะได้กี่ต้นนะครับผมเป็นไม้ที่น้อยหน่าที่รสชาติดีนะครับความหวานยี่สิบเก้าบิกเลยนะ นะผมวัดล่าสุดนะความหวานยี่สิบเก้าบิก นะครับผมเนื้อละเอียด เนียนนะครับผมรสชาติ อร่อยหวาน อืมเนี่ยฮะ มีกลิ่นเฉพาะตัวด้วยนะครับผมน้อยหน่าเนเวอร์คือผมได้ชิมแล้วแหละแล้วที่สวนผมเนี่ยปลูกประมาณนัก ปีกว่าก็ได้ก็ออกผลละ นะครับ เป็นออกผลได้ในบ้านเรานะน้อยหน่าเนเวอร์นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ไว้ นะครับผม ก็ต้นเสียบยอดนะครับเสียบยอดเนี่ยอย่างนี้เลย แกะเชือกออกให้แล้ว นะครับผมติดแน่นอนครับผม ก็ตัวนี้พุ่ง พุ่งดีสวยมากนะครับผมเอาไปปลูกสักพักหนึ่ง แล้วก็ค่อยแต่งแต่งพุ่มนะครับแต่งทรงพุ่มนะครับผมสำหรับใครที่ทุนน้อยนะตอนนี้ในตลาดก็ถ้าต้นใหญ่กว่านี้ก็สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ห้าร้อยว่ากันไปนะครับแต่ของผมเนี่ยเสียบมาขาย ต้นอาจจะไม่ใหญ่เท่าเขาแต่ว่าก็ราคาที่จับต้องได้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ก็มีท่านใดที่ถามหากิ่งก็กิ่งเพื่อเอาไปเสียบนี่ก็หมดฤดูการตัดแต่งแล้วฮะผมตัดแต่งหมดแล้วกิ่งหมดแล้วนะครับก็รอยอดใหม่โผล่มาอยู่ งอกออกมาแล้วก็จะได้ตัดอีกทีโน่นนะครับปีใหม่นู่นแหละ ตัดแต่งกิ่งนะ นะครับผม ช่วงนี้ก็ตัดแต่งกิ่งก็เป็นการเร่งให้เขาออกผลอีกฤดูนึงนะครับออกนอกฤดูนะครับนะติดผลในช่วงสักประมาณ ติดผลช่วงสักประมาณสิ้นปีนะครับผมพอสิ้นปีปุ๊บเก็บผลผลิตแล้วก็ตัดแต่งกิ่งใหม่อีกครับผม ปีละประมาณสองครั้งนะฮะ ตัวนี้ถ้าแต่งกิ่งดีๆดูแลเขาดีๆนะ น้อยหน่าเนเวอร์อิสราเอลนะฮะ ยอดพุ่งมากเลยดู นะครับผมดูดิ นะครับผมเอาลงดินเนี่ยพุ่งแน่ครับผม พุ่งแน่ ครับผมรับประกันนะครับตายนะครับผมเปลี่ยนใหม่ได้โอเคผมนานาเกษตรขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ